ชายวัย 43 พบรังเหล็กไหล หลังสาวมาเข้าฝัน เซียนบุกบ้านขอซื้อ 100 ล้านบาท วันที่ 31 สิงหาคม จากกรณีนายริน รักวงอายุ 43 ปี อยู่บ้านเลขที่ 145 หมู่ที่ 4 ตำบลเขาดิน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ได้พบกับก้อนหิน ลักษณะรูปไข่ โดยด้านในเป็นเหล็กไหล เหมือนรังไข่ของเหล็กไหล ลักษณะสีดำมันวาว ความคืบหน้าในเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ได้มีผู้ติดต่อมาหานายรินเป็นจำนวนมาก เพื่อขอซื้อและขอให้ตั้งราคาขายเหล็กไหลดังกล่าว แต่นายรินยังไม่ได้ตั้งราคาและยังไม่พร้อมที่จะขาย โดยให้เหตุผลว่ากลัวจะไม่เป็นผลดี เนื่องจากที่ได้เจอกับเหล็กไหลนั้น เพราะมีหญิงสาวมาเข้าฝัน จนตนเองไปพบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าล่าสุดได้มีเซียนเหล็กไหลเดินทางมาที่บ้านของนายริน และขอซื้อเหล็กไหลในราคาสูงถึง 100 ล้านบาท แต่จะขอพิสูจน์ตามขั้นตอนของคนที่เชื่อเรื่องเหล็กไหล ทั้งการเผาไฟและยิง อย่างไรก็ตามนายรินยังไม่อนุญาตให้มีการพิสูจน์ตามขั้นตอนแต่อย่างใด เนื่องจากมีความตั้งใจว่าจะไม่ขายเหล็กไหลนี้ ส่วนบรรดาเซียนที่มาดูเหล็กไหล และสนใจที่จะซื้อนั้น ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือรังเหล็กไหลที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนในชีวิต สำหรับจุดที่เจอเหล็กไหลนั้น ถือเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เพราะมีเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงนั้น เมื่อปี 2530 หรือกว่า 30 ปีมาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ